ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง LANZO Channel ครับผมเช้าวันนี้เป็นวันพุธที่ 11 นะครับผมจะต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับผมก็เข็มแรกที่ผมฉีดไปจะเป็นวัคซีนซีโนแวคนะครับส่วนนักเรียนนะผมนักเรียนมัธยมเขาจะฉีดเป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับประมาณนี้ส่วนคนทั่วไปก็ฉีดนี่แหละซีโนแวคแอสตราประมาณนี้ <laughs> ก็ตื่นประมาณ 8 โมงสายๆเลยครับผมว่าจะไปฉีดวัคซีนแบบชิลๆแบบคิดว่าคนอาจจะไม่เยอะไปกับเพื่อนผมนะครับไปกับเพื่อนผมประมาณ 5-6 คนได้นะผมก็ไปพอไปถึงที่โอ้โหคนเยอะมากรถแบบจอดเต็มถนนเลยแบบแทบไม่มีที่จอดเลยอ่ะแล้วคนก็แบบเยอะมากผมก็เดินไปหาเพื่อนผมเพื่อนบอกว่าไปเอาบัตรคิวครับแต่พอผมไปเอาบัตรคิวปุ๊บได้คิวที่ไหนรู้ไหมคิวที่ 5,900 กว่าโอ้โหคิวที่ 5,000 กว่า 5,931 โคตรเยอะ <laughs> คนน่ะผมก็โอ้ยแล้วดูงี้มาแต่เช้าดีกว่าก็เลยไปต่อแถวครับผมแถวนี่แบบยาวมากแถวแบบจะอ้อมสนามโรงเรียนอยู่แล้วอ่ะผมก็ไปต่อแถวพอไปต่อแถวเสร็จปุ๊บก็ยืนรอกันยืนเข้าแถวตากแดดกันอยู่นั่นแหละพอดีผมก็เดินไปใช่ไหมก่อนที่ผมจะต่อแถวอ่ะผมได้ยินป้าคนนึงเลย <laughs> มีป้าคนนึงเดินมาเขาได้คิวที่ไหนไหมคิวของเขาที่518ผมเห็นแกบ่นบอกว่าโอ้ยคิวต้อง500กูไม่ฉีดแม่งละแม่งกูฉีดพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้มีเหรอผมยังไม่รู้เหมือนกันเลยนะเขาก็บ่นว่าไม่ฉีดแม่งละคิวต้อง500กูรอนู่นค่ำนู่นแหละโอ้โหคุณป้าครับคุณป้า500คุณยังไม่ทนของผม 5,900 จะบ้าตาย <laughs> 500ยังกลับบ้านแล้วผม 5,000 นะผมก็ยืนรอไปสักพักนึงอ้าวมีป้ามาอีกแล้วป้าเดินมาจากไหนไม่รู้เดินผ่านแถวผมไปเขาบอกว่ามาต่อแถวอะไรตรงนี้ข้างหลังเนี่ยไม่มีหรอกไม่ได้ฉีดหรอกนู่นไปต่อข้างหน้านู่นรีบไปเขาพูดอย่างนี้โอ้โหพวกผมนี่แบบตาแบบตาสว่างเลยอะตาแบบตาโตเลยอะรีบวิ่งกันเลยแต่ละคนแม่งรีบวิ่งขึ้นไปแถวหลังที่ต่อผมก็อยู่ก็วิ่งตามผมมานะวิ่งตามขึ้นไปปุ๊บพอไปถึงแถวปุ๊บไม่มีแถวเว้ยไปยืนเอ๋ออยู่อ้าวไม่มีแถวปุ๊บทำไงอะก็ต้องกลับมาต่อแถวใหม่ดิแล้วเผอิญแบบเราออกจากแถวมาแล้วไงก็มีคนข้างหลังต่ออยู่โอ้เห็นแล้วเหมือนกับต้องไปเริ่มใหม่อะไกลมากเฮ้ยผมแบบอะไรวะเนี่ยตลกชัดๆผมเลยแบบไม่ต่อแถวละผมกลับไปนั่งรอในร่มดีกว่าว่าแม่งรอฉีดตอนบ่ายดีกว่าเราฉีดตอนบ่ายให้มันแบบรอคนแบบลดลงก่อนแล้วค่อยฉีดดีกว่าเพราะว่าคนเยอะมากแบบคนเยอะมากเลยครับประมาณทางเข้าอ่ะคนแบบประมาณ 300-400 คนอัดแน่นกันเปี้ยเลยแบบเยอะจริงๆผมก็เลยนั่งรอกันในร่มแม่งเลยไม่รอฉีดละ 5,000 กว่าคน <laughs> รอแบบ100 คนน้อยลงก่อนค่อยไปฉีดแล้วกันแล้วทีนี้ก็มีเพื่อนบอกมาว่าไอ้ที่เขารอกันอยู่เนี่ยมันคือวัคซีนไฟเซอร์คนเลยต่อกันเยอะไงต่อแถวกันเยอะแต่ผมจะฉีดแอสตราไงก็คือได้ฉีดไวถ้าเกิดฉีดแอสตราถ้าเกิดเราฉีดไฟเซอร์ก็รอไปเถอะ 6,000 คิว 5,000 คิวประมาณเนี้ยผมก็เลยเดินละติกไปกับเพื่อนๆครับผมเดินไปเจอก็ไปเจอจริงๆผมมีเก้าอี้ให้นั่งอยู่ก็มีประมาณ 4-5 คนนะผมที่นั่งอยู่นะครับผมก็ไปนั่งต่อแถวเลย <laughs> เขาให้ต่อแถวแล้วก็มีใบให้ผมเขียนผมก็เขียนรายละเอียดไปแล้วก็ยินยอมว่าจะฉีดวัคซีนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เขาก็มาฉีดให้ผมครับ ฉีดเสร็จก็พอฉีดเสร็จปุ๊บได้ประมาณนาที2นาทีผมก็เริ่มมีอาการแบบปวดแขนละหน่วงแขนละแขนตึงๆละแบบตึงๆอ่ะอยากโดนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> ก็นั่งอยู่สักพักนึงเขาก็มาติดสติกเกอร์ให้กับเรานะครับ ว่าฉีดเข็มที่2เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็ไปวัดความดันครับผม พอวัดความดันเสร็จแล้วเราก็นั่งรอประมาณ20นาทีได้ นั่งรอดูอาการผมว่าจะมีอาการอะไรหรือเปล่าพอไม่มีเสร็จปุ๊บเขาก็ ปล่อยเรากลับบ้านครับผมก็เดินกลับมากับเพื่อนๆนะก็ คนเยอะมากถ้าเกิดผมรอไฟเซอร์ในวันใน เวลานั้นนะผมน่าจะได้ฉีดประมาณตอน6โมงเย็นดีไม่ดีอาจจะไม่พอผมด้วยซ้ำนะวัคซีนอ่ะ 5,000 กว่าเข็มอย่างเงี้ย ผมแบบอยู่ดับที่ 5,931 เนี่ยจะ 6,000 อยู่แล้ว ถ้าเกิดรออยู่นี่ก็โอ้ยรอไปเถอะเย็นนะผมบอกเลยแล้วอากาศแบบว่าร้อนมาก คนที่แถวๆที่อยู่ทั้งหน้านั้นแม่งยืนตากแดดกันเต็มเลยผมเห็นนะ ก็ดีนะที่มันมีไอ้ตรงนี้ให้ฉีดอยู่ผมก็เลยมาฉีดนี่แม่งเลยง่ายดี ก็รีบฉีดรีบกลับอะไรประมาณเนี้ยก็มาดูอาการกันผมว่าตอนนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็โอเคครับผมหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปเมื่อประมาณช่วงตอนเที่ยงครับผมก็ตอนนี้4 โมงแล้วนะ ก็ผมเริ่มมีอาการ ตัวร้อนขึ้นมานะครับ ใครที่ฉีดเข็ม2ก็จะมีอาการตัวร้อนขึ้นมาครับตอนนี้ผมก็เริ่มตัวร้อนละแต่จะไปร้อนอีกทีน่าจะตอนดึกนะผมรอบประมาณ 3-4 ทุ่มน่าจะร้อนมากนะแต่ผมต้องรอดูอีกทีนะ ก็กินยาพาราไป2 เม็ดแล้วครับก็กลับมาก็เล่นเกมแบบชิวๆนะครับ ไม่ <laughs> พักผ่อนเลยครับเล่นเกมชิวๆเลย ก็เดี๋ยวจะได้นอนสักหน่อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่ก็เล่นเกมอยู่ <laughs> เฮ้ยบ้าบอโอเคผมเดี๋ยวรอดูอีกอาการต่อไปนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคผมก็ตอนนี้เวลาอยู่ที่ สามทุ่มสามสิบห้า นะครับ ก็อาการเริ่มแสดงตอนประมาณ 5 โมงครับผมตอนผมเล่นเกมอยู่นะผมหลับอยู่ ผมหลับไม่ลงผมตามไม่ลงปวดหัวมาก เริ่มปวดหัว ก็หลับไม่ลงก็ตื่นมาเล่นเกมอีกแล้วเล่นเกมอีกแล้ว ก็เล่นเกมเสร็จก็รู้สึกว่าเริ่มตัวหนักแล้วตัวเริ่มหนักเริ่มปวดหัวเริ่มรู้สึกว่าตัวเริ่มร้อนละเริ่มร้อนกว่าเดิมละ โอเคก็ประมาณ 2 ทุ่ม ชวนไอ้ติ๊กไปกินข้าวเอากินข้าวกันพอกินเสร็จปุ๊บขากลับจังหวะขากลับ ผมก็นั่งหลังอยู่ใช่ไหม แล้วรู้สึกมันมีอะไรมาแทงหัวใจอะแบบจุกหัวใจนิดนึงอะตึกนึงอะแล้วผมก็ หายใจ แบบหยุดนิดนึงอะพูดไม่ถูกว่ะอารมณ์อะแต่ว่าหนาวหมดตัวเลยผมแบบอยู่ดีก็ตัวหดเลยตัวเกร็งเลยอะแบบหนาวมาก แล้วก็สั่นผมก็ไปโลตัสต่อไปบิ๊กซีไปบิ๊กซีเล็ก แล้วผมก็ไปซื้อนมแล้วก็ไปโลตัสอีกโอ้ยแม่งขับไปขับมาตากลมโคตรหนาวเลย แล้วก็ซื้อขนมปังกลับมาห้อง ก็ มาถึงตอนนี้ก็เวลาผมก็อาบน้ำไปแล้วตอนนี้อาบน้ำไปแล้วดูดิชุดที่ผมนอนใส่นอนนะชุดไปน้ำนะ กางเกงไปน้ำ <laughs> หนาวจริงโคตรหนาวเลยผมจะรีดเหงื่อออกให้หมดเลย เนี่ยเพราะว่า ผมเคยแบบห่มผ้าแล้วแบบเหงื่อออกอะมันจะหายตัวร้อนไงผมก็เลยใส่ไปผมหนาวด้วยแหละอีกในนึงก็หนาวอะ ก็อาการตอนนี้ก็คือ ปวดหัวตัวร้อนแรงมากแล้วก็หนาว แล้วหนาว มาก แล้วก็เราดูอีกทีตอนผมตื่นมานะไม่รู้ตื่นตอนไหนนะก็เราดูว่าอาการจะเป็นยังไงครับผมกินยาพารา2 เม็ดละ ไว้เจอครับผม ก็สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เวลา 5:26 นะครับก็ตื่นมาอีกครั้งนึงเพราะว่าร้อนมากเลยนอนห่มผ้าแบบห่มผ้าแล้วก็ชุดว่ายน้ำผมใส่นะ เหงื่อแตกเลย <laughs> ร้อนมากก็ตื่นขึ้นมารอบนี้คือรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมครับผมดีกว่าไอตอนที่ยังไม่ได้ใส่ชุดอันนี้นอนแล้วก็ห่มผ้านะเพราะว่าตอนนั้นมันทั้งหนาวแล้วก็หนักตัวมากเลยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมาแล้วก็คือแบบเดินมันดีขึ้นไม่รู้สึกแบบหนักตัวแต่ว่ายังมี ความร้อนก็โอ้ความร้อนลดลงนะครับความร้อนลดลง แล้วยังแต่ยังปวดหัวเล็กน้อยอยู่ครับนะตอนนี้ผมก็อาการประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นมาเช็ดตัวให้ตัวเองครับผมนี่ น้ำชุบอุ้ยเฮียสับตัวร่วง <laughs> น้ำชุบ แล้วก็เช็ดตัวตัวเองเช็ดเอง เช็ดเองนักเลงพอครับ <laughs> แล้วก็อยู่กับแมว โอ้โหทุกคนดูครับแมว แมว ไม่ดูแลตัวเองแมวลาก่อนแล้ว <laughs> ไปดูมันนอนน่ารักมากเลย ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะร่วงโอ้เหงื่อแตกแล้วครับ ก็อาการตอนนี้ก็ ดีขึ้นกว่าเดิมครับผมก็คือจะมี ปวดหัวที่ยังเหลืออยู่นิดนึงแล้วก็อากาศตัวร้อนนี่คือลดลงแล้ว หนักตัวคือ ไม่ค่อยไปละเดินแบบปกติแล้วก็ไม่หนาวแบบโอเวอร์แบบตอนแรก ก็ไปเจออีกทีตอนไหนผมตื่นมาผมอาการจะเป็นยังไงหรือพบกันอีกทีตอนเช้าก็ รอชมต่อไปครับผมขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับผมตอนนี้เวลาอยู่ที่ 3:31 นะครับตื่นมาอีกครั้ง ปวดหัวผม <laughs> ปวดหัว ก็ค่อนข้างจะไป หนักอยู่ครับแต่อาการตัวร้อนคือเบามาก หนักตัวมีแต่ว่าปวดหัวหนักหัว <laughs> เปลี่ยนจากหนักตัวมาหนักหัวแทนครับ <laughs> หนักหัวครับผมตื่นมากินยาพาราอีก2 เม็ด แล้วก็จะนอนต่อครับผมไว้เจอกันอีกตอนต่อไปครับ โอเคผมเช้าวันที่2ของการฉีดวัคซีนมาแล้วผมก็อาการผมตอนนี้ก็คือดีขึ้นมาแล้วผมก็จะมีตัวร้อนอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าที่เป็น number one เลยก็คือ ปวดหัวครับ ตอนนี้คือปวดหัวหนักมากครับผมก็จะไปกินยาครับแต่ว่ายาหมด <laughs> ยาพาราหมดนะ เดี๋ยวเราพักเที่ยงก่อนตอนนี้ผมเรียนออนไลน์อยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะไปซื้อยาพารามากินนะ ก็จะมีปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อยแล้วก็ปวดที่ไอฉีดวัคซีนมาปวดที่แขนเนี่ยนิดหน่อย โอเคผมไว้เจอกันตอนต่อไปผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมก็เป็นคืนที่2หลังจากฉีดวัคซีนไปนะครับผมก็ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 5:33 น.นะครับผมก็ตอนนี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วผมแล้วก็สระผมเรียบร้อยด้วยก็ไม่มีการเช็ดตัวใดทั้งสิ้นนะครับผมก็ตอนนี้ตัวเริ่ม ตัวเย็นเพิ่งอาบน้ำมาครับผม ตัวเย็นเพิ่งอาบน้ำมาตอนแรกก็ ประมาณตอนเย็นนะผมประมาณ6 โมงถึง3 ทุ่มประมาณเนี้ยผมยังตัวแบบร้อนๆหน่อยร้อนๆหน่อยแล้วก็มีการปวดหัวนะผมก็แบบสะเทือนอาหารซ้ายหันขวาก็ปวดหัวตอนนี้ก็ปวดอยู่นะแต่ปวดน้อยลงแล้วผมกินข้าวเสร็จผมกินยาพาราอีก2 เม็ดครับผม ก็อาการตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอาการอะไรแทรกแซงออกมาอีกหรือเปล่าก็รอดูของวันพรุ่งนี้นะผมว่าจะมีอาการอะไรหรือจะหายปกติแล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ ก็สวัสดีเช้าวันที่3หลังจากฉีดวัคซีนมานะครับผมก็ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากแล้วครับผมก็ ตัวร้อนไม่มีแล้วครับผมหายไปแล้วครับผมแล้วก็มีอาการปวดหัวที่ยังหลงเหลืออยู่นิดนึง อยู่หัวประมาณแถวๆเนี้ยปวดอยู่นิดนึงนะผมก็ดีแล้วผมก็คือกลับมาเล่นเกมแบบสบายใจแล้วครับผม <laughs> หลังจากห่างหายไป1วันนะครับจากวันแรกนะผมที่ฉีดไปแล้วแบบหนักมาก ก็ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ก็ปวดหัวอยู่ตัวร้อนแต่วันนี้คือดีขึ้นมาเยอะแล้วครับผมก็มีการปวดแขนเล็กน้อยครับผม แต่ผมให้ดูแขนผมนะตรงที่ฉีดวัคซีนมาครับ นี่แดงๆเห็นไหม ประมาณนี้ครับผมยังปวดอยู่ครับผม ก็ถือว่า 100% ไหมยังไม่ถึง 100% ครับผมแต่ตอนนี้ก็คือน่าจะประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็คือจะเต็ม100แล้วครับ ก็ที่เหลือก็คือแขนแค่นี้แหละครับผมแล้วก็ปวดหัวอีกนิดนึงครับผม ก็ รอติดตามต่อไปผมว่าจะมีอะไรหรือเปล่าหรือจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ผมก็ ขอบคุณที่รับชมนะผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมวันที่5หลังจากฉีดวัคซีนมานะครับผมก็เมื่อวานนี้วันที่4ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะวันนี้วันที่5ก็คือ ปัจจุบันนี้อาการของผมคือหายปกตินะครับผมมีอย่างเดียวคือปวดแขนนะครับที่แบบฉีดวัคซีนมานะ ก็บวมขึ้นมาเล็กน้อยครับผมก็ปวดๆหน่อยนะแต่อาการตัวร้อนเป็นไข้อะไรของผมนี่คือไม่มีแล้วครับผมหาย 100% นะครับผม ก็ ห่อเหินเดินอากาศได้นะครับชิวๆ <laughs> ก็สรุปเลยครับผมวันแรกครับผมวันแรกคืออาการจะหนักมากผมช่วงประมาณดึกๆเนี่ยจะมีไข้ตัวร้อน ตัวหนักปวดหัวเนี่ยผมเป็นหนักๆหลักๆเลยผมปวดหัวนี่คือหลักๆเลยครับผม แล้วก็หลังจากผ่านพ้นวันที่1ได้ใครผ่านไปนี่คือสบายครับผมวันที่2ก็คือแค่ปวดหัวแล้วก็หนาวครับผมนิดหน่อยหนาวนิดหน่อยนะยังเป็นไข้ยังเหลือนิดหน่อยแล้วก็ ปวดหัว ส่วนแล้วก็ผ่านคืนที่2ไปวันที่3มาก็คือสบายผมปวดหัวเหลือนิดเดียวผมอ่ะ ก็ชิวๆละปวดแขนแค่นี้เลยส่วนวันที่4ผมก็ ไม่มีละหัวหายปวดละปวดแค่แขนแล้วก็ใช้ทำงานปกติได้ยกของหนักได้นะครับผมก็ไปวิ่งมาละเมื่อวานวันที่4อ่ะ วันที่5ผมก็ชิวๆละผมก็ไปวิ่งมาปกติที่เหลือก็คือปวดแค่แขนนะครับยังบวมอยู่นะครับมันมองไม่เห็นหรอกครับถ่ายไปแต่ว่าจับแขนนะรู้เลยว่าบวมแน่นอน ไม่ใช่กล้ามนะแขนบวมนะ <laughs> ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับผมที่ให้กำลังใจผมนะครับผมมาคอมเมนต์หายไวพี่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากครับผมที่เป็นห่วงกันนะครับผมก็ ขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณครับไหว้ในมือเดียวนะครับผมมือยังถือกล้องอยู่ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมทำมาเพื่อไว้ให้ตัวเองดูครับผมให้คนอื่นดูไม่เป็นไรนะครับผมทำให้เพื่อให้ตัวเองดูนะครับผมว่า ครั้งหนึ่งมึงเคยทำอาหารอะไรเงี้ยฉีดอะไรเข้าไปไม่รู้ร่างกายมึงแต่ข่าวเขาว่าดีไม่ดี <laughs> ฉีดเข้าไปอาการเป็นไงผมกลัวไงกลัวว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าไงก็ทำมาเป็นคลิปหนึ่งคลิปสักครั้งหนึ่งนะผมว่ามึงเคยทำผ่านเหตุการณ์อะไรมาในชีวิตนะที่อยู่คนเดียวแล้ว ไม่ได้อยู่ในบ้านพ่อแม่ดูแลอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวดูแลตัวเอง <laughs> โอเคผมคลิปนี้ทำมาเพื่อให้ตัวเองดูนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ